นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดู บอนดำสตูล กระดูกชมพูกันว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นบอนดำสตูลธรรมดาที่ไม่กระดูกชมพูก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จากสองหัว แต่ว่าอันนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่พอใบเก่าแล้วเขาจะนี่ แต่ว่าใบใหม่จะออกชมพู แต่อันนี้นี่สองใบแล้ว ใบนี้คือใบก่อนล่าสุด ตอนแรกล่าสุดแล้วก็ไม่ได้มาดูนาน เอ้า5ใบแล้ว แต่ว่ามีชมพู2ใบครับ มาดูใกล้ๆกันสิ นี่ โอ้โห นี่ไม่ค่อยนี่อันนี้ดำๆนะครับ แต่อันนี้ครับนี่ ชมพูม่วงๆส่วนนี้ใบใหม่เอี่ยม โอ้ย ยังกลางไม่ดีอยู่ครับ เดี๋ยวตกบ่ายตกเย็นก็จะกลางดีขึ้นแล้ว นี่ครับ โอ้โห สวยมากเลยดู โอ้ สุดยอด ไอ้นี่เดี๋ยวกำลังจะใกล้ๆจะหมดชมพูแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะอยู่ชมพูขนาดนี้เนี่ย เพราะก่อนหน้านี้เหมือนจะไปเร็วถ้าใบใหม่มาแล้ว โอ้ย5ใบครับในต้นเดียว กอใหญ่แล้วก็ เหมือนกำลังจะโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็น ซากต้นอื่น <laughs> ไปแล้วครับวันนี้ ได้กี่บาทครับเนี่ย นี่ก็เป็นต้นพ่อพันธุ์อื่นครับ ถ้าสนใจก็ inbox มา